สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ที่มันร้อนระอุขึ้นมาเร็วมากเลย เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ปะทะที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ โดยเฉพาะจุดที่เริ่มใกล้ๆปราสาทตาเมนทอม จังหวัดสุรินทร์
ครับผม แล้วมันก็ดูเหมือนจะบานปลายไปเยอะกว่าที่คาดกันไว้
ใช่ค่ะ ทีนี้ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยเอ่อเราพยายามรวบรวมมาจากหลายแหล่งมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งสื่อต่างประเทศอย่าง Al Jazeera The Guardian เอ พี News Reuters Financial Times หรือ Time
ครับ
แล้วก็มีเอ่อข้อมูลเฉพาะทางทหารจาก military dot com ด้วย แล้วก็แน่นอนรายงานจากฝั่งไทยเราเองอย่างพวก thaibusiness dot news เว็บไซต์ทางการ thailand dot go dot th หรือข้อมูลที่มีคนรวบรวมไว้ใน Wikipedia
อืม การมีข้อมูลหลาย ๆ มุมแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น แม้ว่าบางทีข้อมูลมันอาจจะเอ่อขัดกันบ้างก็ตาม
ถูกต้องค่ะ คือเป้าหมายเราก็อยากจะลองประติดประต่อดูว่า เอ๊ะ ลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ จุดเริ่มต้นข้อกล่าวหาของแต่ละฝั่งเขาว่ายังไง ลักษณะการสู้รบมันเป็นแบบไหน แล้วก็ผลกระทบเบื้องต้น โดยเฉพาะเรื่องความสูญเสีย ที่ตัวเลขมันดู อืม สับสนอยู่เหมือนกัน
ครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ มันเกิดเร็วมากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม แล้วก็เอ่อข้อกล่าวหาที่สวนทางกันเลยว่าใครเริ่มก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการใช้อาวุธหนักด้วยนะคะ ทั้งจรวด BM-21 ปืนใหญ่ โดรน หรือแม้แต่ F-16 ที่มีรายงานออกมา
โห อาวุธหนักจริงจังเลย
ค่ะ คือจริง ๆ ประเด็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนตรงนั้น มันก็เป็นเรื่องที่เอ่อคุยกันมานานแล้วนะคะ ความตึงเครียดมันมีอยู่เรื่อยๆ แต่ครั้งนี้ที่มันดูเป็นเรื่องใหญ่ก็น่าจะเป็นเพราะระดับความรุนแรงนี่แหละค่ะ
ครับ ความรุนแรงที่มันเร็ว แล้วก็การใช้อาวุธที่ดูเอ่อเต็มรูปแบบกว่าที่เราเคยได้ยินมาในช่วงหลัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันสะท้อนภาพความขัดแย้งที่ดูดูจริงจังขึ้นนะคะ
ๆ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดแตกหักเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ปราสาทตาเมียนทอม ที่ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่
ค่ะ แหล่งข่าวหลาย ๆ ที่โดยเฉพาะอัลจาซีราที่เขาอ้างแถลงการฝั่งไทยนะคะ บอกว่าเอ่อจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่ทหารกัมพูชาส่งโดรนเข้ามาบินลาดตระเวน
โดรนเข้ามาใกล้ฐานทัพไทยเลย
ใช่ค่ะ บินเข้ามาใกล้ ๆ จากนั้นเอ่อไม่นานก็มีการยิงอาวุธหนักเข้าใส่ฝั่งไทยก่อนเลย
อาวุธหนักที่ว่านี่คือ
ที่ระบุมาชัด ๆ ก็คือจรวด BM-21 ค่ะ เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่แบบว่ายิงได้ทีละหลาย ๆ ลูก แล้วก็มีปืนใหญ่ด้วย
BM-21 นี่ถือว่าหนักอยู่นะครับ แล้วพอโดนยิงก่อนแบบนี้ ฝั่งไทยก็เลยตอบโต้
ตามรายงานคือแบบนั้นเลยค่ะ กองทัพไทยก็ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้กลับไป แล้วก็ที่น่าสนใจคือมีการใช้เครื่องบิน F-16 ด้วยค่ะ
ใช้ F-16 โจมตีเป้าหมายในฝั่งกัมพูชาเลย
ค่ะ ทางไทยอ้างว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายทางทหาร หรือพวกฐานยิงอาวุธที่ใช้ยิงเข้ามาในฝั่งไทยนะคะ
โห แต่ฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับเรื่องเล่าคนละด้านเลยนะครับ เพราะทางกัมพูชาเองเขาก็มีมุมของเขา
ใช่เลยค่ะ มุมมองจากฝั่งกัมพูชาที่มีอ้างอิงในวิกิพีเดียนี้แหละค่ะ บอกว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมเขาแถลงว่าที่ทำไปน่ะ เป็นการตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวจากการรุกรานของไทย
ค่ะ เขาใช้คำนั้นเลย แล้วก็ยังกล่าวหาด้วยว่าการโจมตีของไทยเนี่ยโดนพลเรือนกัมพูชาแบบไม่เป็นธรรม
อืม คำว่าตอบโต้ป้องกันนี่มันก็เป็น เป็นวาทกรรมที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับ เวลาเกิดเรื่องแบบนี้
ค่ะ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเอง แต่ตอนแรก ๆ กัมพูชาก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าฝั่งเขาเสียหายแค่ไหน
ครับผม แล้วแค่การประทะวันแรกนี่ ผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างครับ มีรายงานความสูญเสียเลยไหม
มีค่ะ ข้อมูลจาก military dot com อ้างจากฝั่งไทยช่วงแรก ๆ เลย บอกว่าแค่วันแรกก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบสอง คนค่ะ
สิบสอง คน
ค่ะ แล้วที่น่าตกใจคือเป็นพลเรือนไปแล้ว สิบเอ็ด คน มีทหารหนึ่งนาย แล้วก็มีคนเจ็บอีกเยอะเลย
โห พลเรือนเยอะมาก แสดงว่ามันคง มันคงตกใส่พื้นที่ชุมชนหรือใกล้ๆแน่เลย
ใช่ค่ะ มันแสดงว่าการปะทะมันรุนแรงแล้วก็กระทบชาวบ้านตั้งแต่แรก ๆ เลย
ครับ ตัวเลขสูงมากสำหรับแค่วันเดียวนะครับ แล้ว แล้วจากจุดเดียวที่จะเมียนทอมนี่มันลามไปที่อื่นด้วยใช่ไหมครับ ไม่ได้จบแค่นั้น
ไม่จบแค่นั้นค่ะ มันลุกลามเร็วมาก วันต่อมาเลย ยี่สิบห้า กรกฎาคม The Guardian อ้างเจ้าหน้าที่ทหารไทยบอกว่า การปะทะมันขยายวงไปถึง สิบสอง จุดเลยค่ะ
สิบสอง จุด ตลอดแนวชายแดนเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่หย่อมเดียวแล้ว มีการยิงกันด้วยปืนใหญ่ จรวดโดรน แล้วก็มีการตอบโต้ทางอากาศ คือสู้กันหลายจุดเลย
แล้วลักษณะการสู้รบมันเป็นยังไงครับ เห็นว่าพอขยายวงแล้วก็ยิ่งยิ่งหนักขึ้น
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ หลายวันต่อมานี้ความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อัลเจซีราเขาลงรายละเอียดว่าใช้อาวุธกันหลากหลายมาก ตั้งแต่ปืนกลหนัก ปืนใหญ่ จรวด BM-21 ที่ว่าไปแล้ว
ครับ
อาจจะมีระบบยิงจรวดแบบอื่นด้วย โดรนก็มีบทบาทเยอะ ทั้งสอดแนมหาข่าว หรืออาจจะใช้โจมตีเลยก็ได้ แล้วก็แน่นอนค่ะ F-16 ที่ใช้โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน
การใช้ F-16 เนี่ยแหละครับที่ผมว่ามันเป็นการยกระดับครั้งใหญ่เลย ปกติเราไม่ค่อยได้ยินว่าใช้เครื่องบินรบกันในการปะทะตามชายแดนบ่อยขนาดนี้
ใช่เลยค่ะ การใช้กำลังทางอากาศโดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบ F-16 โจมตีเข้าไปในดินแดนอีกฝั่งเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะคะว่าความขัดแย้งมันรุนแรงขึ้นมาก
ครับ มันเหมือนกับว่า ตั้งใจจะทำลายศักยภาพของอีกฝ่ายเลย
ค่ะ มีรายงานจาก ไทยบิสเนส ดอท นิวส์ ด้วยนะคะ ที่ระบุเพิ่มว่าเป้าหมายที่ไทยโจมตีเนี่ยเชื่อว่าเป็นฐานยิงจรวดของกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัย แล้วก็พระวิหารของเขา
อ๋อ คือเจาะจงไปที่ฐานยิงเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็อยู่ลึกเข้าไปจากชายแดนพอสมควรนะคะ ไม่ใช่แค่ปะทะกันตรงริมๆ แล้วก็ยังมีการเคลื่อนกำลังทหารราบ รถเกราะเข้าไปเสริมตามจุดต่างๆ อีกเยอะเลยค่ะ
โห พอสู้กันหนักขนาดนี้ ทั้งปืนใหญ่จรวดเครื่องบิน ผลกระทบกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น คงหนักน่าดูเลยนะครับ
อันนี้น่าห่วงที่สุดเลยค่ะ รายงานหลาย ๆ แหล่งก็ตรงกันว่า การยิงปะทะหรือการโจมตีเนี่ย หลายครั้งมันมันเกิดขึ้นใกล้ชุมชน ใกล้หมู่บ้าน โรงเรียน หรือแม้แต่โรงพยาบาลก็มี
แย่เลยครับ
ค่ะ บ้านเรือนทรัพย์สินเสียหาย แล้วก็มีพลเรือนเจ็บตายอย่างที่ว่าไป มันสร้างความกลัวความไม่ปลอดภัยให้คนแถวนั้นมาก ๆ
แล้วก็คงมีการกล่าวหากันไปมาเรื่องนี้อีกว่า ใครยิงใส่พื้นที่พลเรือนก่อน
แน่นอนค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝั่งน่ะ จงใจตั้งฐานยิงใกล้ๆชุมชน เพื่อใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งเอ่อในสถานการณ์สู้รบแบบนั้นมันก็พิสูจน์ยากนะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ครับผม ทีนี้กลับมาที่เรื่องความสูญเสีย ที่ว่าข้อมูลมันดูสับสน ตัวเลขคนเจ็บคนตายนี่สรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ครับทำไมมันต่างกันเยอะจัง
คือเรื่องตัวเลขนี่มันละเอียดอ่อนมากค่ะ แล้วในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนรายงาน รายงานตอนไหน แล้วก็เอ่ออาจจะมีวัตถุประสงค์บางอย่างด้วย
ครับ อย่างเช่น การควบคุมข้อมูล หรือการสร้างขวัญกำลังใจ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นไปได้หมดเลย ความแตกต่างของตัวเลขมันก็สะท้อนความยากในการยืนยันข้อมูลจริง ๆ แล้วก็อาจจะสะท้อนเรื่องการจัดการข้อมูลของแต่ละฝั่งด้วยค่ะ
พอจะรวบรวมตัวเลขคร่าวๆที่แต่ละแหล่งรายงานมาได้ไหมครับ ว่าต่างกันยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลทางการไทยเองเลยเนี่ย ณ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงผ่านเว็บ ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ยืนยันผู้เสียชีวิตฝั่งไทย สิบสาม คน
สิบสาม คน
ค่ะ แล้วที่น่าเศร้าคือมีเด็กรวมอยู่ด้วย สอง คน อายุ แปด ขวบกับ สิบห้า ปี แล้วก็มีคนเจ็บอีก สามสิบสาม คน อันนี้คือตัวเลขทางการไทย
ครับผม แล้วสื่อต่างประเทศล่ะครับ
อย่าง เอ พี News กับ Reuters เขาจะรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตฝั่งไทยสูงกว่านิดหน่อย คืออย่างน้อย สิบสี่ คน แล้วก็เน้นว่าส่วนใหญ่เป็นพลเรือนที่โดนลูกหลงจากปืนใหญ่หรือจรวดนี่แหละค่ะ
อือฮึ ส่วนฝั่งกัมพูชาล่ะครับ ตอนแรกบอกยังไม่เปิดเผยแล้วต่อมาว่าไงครับ
ต่อมาทาง Financial Times ค่ะ รายงานว่าทางการกัมพูชาเขายอมรับแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตฝั่งตัวเองเหมือนกัน สิบสาม คน
สิบสาม คนเท่ากับตัวเลขทางการไทยเลย
ใช่ค่ะ ตัวเลขดูใกล้กัน แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการยอมรับจากทางการเขานะคะ ซึ่งก็บอกว่ามีพลเรือนรวมอยู่ด้วยเหมือนกัน ที่เสียชีวิตจากการสู้รบข้ามพรมแดน
อืม ตัวเลขดูใกล้เคียง แต่ก็อาจจะมีที่ยังไม่รายงานอีก แล้วถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเลยล่ะครับ มีใครประเมินไหมว่าจริง ๆ แล้วอาจจะเท่าไหร่
มีนักวิเคราะห์ของรอยเตอร์สค่ะ เขาลองประเมินดู เขาคาดการณ์ว่า ท่านนับรวมทั้งทหารทั้งพลเรือนทั้งสองฝั่งเลย ในช่วงที่ปะทะกันหนักๆ สามถึงสี่ วันแรก คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ครับ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ย อาจจะอยู่ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ คนเลยค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบ โห สูงมากนะครับสำหรับการปะทะชายแดนแค่ไม่กี่วัน
สูงมากค่ะ ถือว่าน่าตกใจจริง ๆ มันสะท้อนความรุนแรงของเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ชัดเจน
แล้วตัวเลขคนเจ็บล่ะครับ นอกจาก สามสิบสาม คนที่ทางการไทยบอกตอนแรก มีข้อมูลอื่นอีกไหม
คนเจ็บก็ก็มีรายงานต่างกันไปอีกค่ะ โดยเฉพาะฝั่งทหารไทยเนี่ยมีรายงานว่าเจ็บหลายสิบนายเลย บางแหล่งข่าวอย่างที่อ้างในวิกิพีเดียนะคะ ระบุว่าอาจจะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก นาย
ร้อยกว่านาย
ค่ะ ซึ่งยังไม่รวมพลเรือนอีกที่เจ็บอีกไม่รู้อีกเท่าไหร่ แล้วก็มีที่อาการสาหัสด้วย ตัวเลขพวกนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยค่ะว่า การปะทะครั้งนี้มันมันหนักหน่วงจริง ๆ
ครับ หลังจากที่มันตึงเครียดสู้กันหนักอยู่หลายวันแบบนี้ แล้วมันเริ่มมีสัญญาณคลี่คลายลงบ้างไหมครับ หรือว่าปล่อยให้ยิงกันไปเรื่อย
เอ่อ ก็ไม่ถึงกับปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มมีสัญญาณดีขึ้นมาบ้าง ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สื่อบางเจ้าเขาก็เริ่มรายงานแล้วว่า ความรุนแรงตามแนวชายแดนมันมันลดลงแล้ว
ๆ อ๋อ การยิงกันเริ่มเบาลง
ค่ะ การปะทะเริ่มเบาบางลง
แล้วมีใครเข้ามาช่วยคุยช่วยเจรจาบ้างไหมครับ หรือเป็นตัวกลาง
มีค่ะ มีรายงานจากนิตยสาร Time ที่ระบุว่ามีความพยายามทางทหารทางทูตเกิดขึ้น โดยเฉพาะจากเอ่อเพื่อนบ้านเราในอาเซียนนี่แหละค่ะ
อาเซียนเข้ามาช่วย
ค่ะ มีการพูดถึงบทบาทของมาเลเซีย ว่าเข้ามาช่วยประสานงานเป็นตัวกลางเพื่อให้เกิดการหยุดยิง
แล้วผลเป็นยังไงครับการเจรจา
มีรายงานว่าบรรลุข้อตกลงกันได้ค่ะ ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขเลย โดยให้มีผลตอนเที่ยงคืนของวันนั้น น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ
อ๋อ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับที่อย่างน้อยก็มีความพยายามเข้ามาไกลเกลี่ยแล้วก็นำไปสู่การหยุดยิงได้จริง ๆ หลังจากที่สถานการณ์มันมันหนักมาหลายวัน
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วรุนแรง แล้วก็ขยายวงเร็วมากจริงๆนะครับ มีการใช้อาวุธหนักใช้เทคโนโลยีทางทหารกันแบบเต็มที่เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นสำคัญที่ต้องย้ำอีกทีก็คือข้อกล่าวหาที่มันต่างกันสุดขั้วของทั้งสองฝั่ง ซึ่งมันทำให้การจะไปชี้ชัดๆ ว่าใครเริ่มก่อน หรือจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นในแต่ละจุดเนี่ยมันมันยากมาก
ครับผมทำได้ยากจริง
ค่ะ แต่ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดที่เราเห็นตรงกันจากทุกแหล่งก็คือความสูญเสียทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินของทั้งทหารแล้วก็พลเรือนทั้งสองฝั่ง ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมาก
ๆ ครับ แต่ก็ยังดีที่เห็นว่ากลไกของอาเซียนยังพอทำงานได้ เข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์เบื้องต้นได้
ค่ะ อย่างน้อยก็ในระดับหนึ่งนะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ชัดๆเลยจากการไล่ดูข้อมูลหลายๆแหล่งวันนี้ คือความซับซ้อนของข้อมูลข่าวสาร เวลาเกิดความขัดแย้งนะครับ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรง สื่อในประเทศ สื่อนอกประเทศ แต่ละที่ก็อาจจะมีมุมมองมีข้อมูลที่ได้มาต่างกันไป
ถูกต้องค่ะ ทำให้เราต้องต้องเปิดใจกว้างมาก ๆ แล้วก็พิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้านจริง ๆ
ครับ การจะทำความเข้าใจให้ใกล้เคียงความจริงที่สุด คงต้องเอาข้อมูลหลายๆมุมมาเทียบกันดู แล้วก็ต้องตระหนักว่าเอ่อมันอาจจะมีอะไรแฝงอยู่ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้เสมอ
ใช่ค่ะ ต้องประเมิน ต้องเปรียบเทียบ แล้วก็ต้องรู้ว่าข้อมูลแต่ละชิ้นมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาล่ะครับ มาถึงช่วงท้ายแล้ว ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ คือแม้ว่าการสู้รบครั้งนี้มันจะนำไปสู่การหยุดยิงได้ก็จริง แต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอถูกไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะประเด็นพื้นฐานเรื่องเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ย มันก็ยังอยู่ตรงนั้น เป็นปัญหาคาราคาซัง
นั่นคือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เป็นคำถามใหญ่ที่ตามมาเสมอหลังจากที่เสียงปืนมันสงบลง
ครับ
คำถามก็คือ แล้วไอ้ปัญหาเขตแดนที่มันยังเป็นข้อพิพาทยังหาข้อยุติไม่ได้เนี่ย มันจะกลายเป็นเอ่อเชื้อไฟที่รอวันปะทุขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
อืม มีโอกาสไหมที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ซ้ำอีกในอนาคต
ค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราได้เรียนรู้อะไรจากความสูญเสียครั้งนี้บ้าง เพื่อจะเอาไปเอ่อป้องกันหรือว่าจัดการความขัดแย้งให้มันดีกว่าเดิมได้ไหม
ครับ เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก
ค่ะ นี่คงเป็นคำถามที่เราเราคงต้องกลับไปขบคิดกันต่อ แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ